ก่อนซื้อ PlayStation ห้า มือสอง อย่าเห็นแก่ของถูกอาจจะเสียเงินซ้ำซ้อน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาทำการ refresh ให้เพื่อนๆกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะในตลาดมือสองกับตัวเครื่อง PlayStation พี ห้า นะครับ เพราะตอนนี้ในตลาดบ้านเรานั้นคึกคักมากจริงๆนะครับ เพราะอย่างเช่นตัวอ้วนเนี่ยราคาไม่ถึงหมื่นกันแล้วนะครับ เออ ซึ่งตรงนี้แหละบางคนก็อาจจะไปเห็นในเรื่องของตัวราคาว่าโอ้โหมันเย้ายวนจริงๆก็จัดเลยนะครับ โดยที่ตัวเองนั้นก็ไม่ได้มีความรู้ในตรงส่วนนี้ ก็เรียกว่าตัวคลิปนี้ก็มาจากความบังเอิญของผมแล้วกันนะครับ ที่ไปห้างเมกาพลาซ่าเมื่อสักประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ กับตามร้านรวงต่างๆนะครับ อย่างเช่น อ่า ผมเองไปตอนนั้นไปร้านวินนี่นะครับ อ่า ก็เรียกว่ามีเพื่อนๆแหละนะครับ เอาตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ มาทำการซ่อมแซมนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเอามาซ่อมกับอาการแบบเปิดไม่ติด หรือว่ามีตัวอะไรเข้าไปใช่ไหมครับ อ่า แต่ไม่ใช่นะครับ เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ แต่เรียกว่ามันมีอาการ overheat นะครับ อ่า พอพูดมาแบบนี้ผมก็ เอ๊ะ แป๊บขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวความรู้ต่างๆนะครับ ที่ อ่า รับรู้มาในช่วงเวลานั้นก็ไปเชื่อมโยงทันทีเลยนะ เชื่อมโยงตุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เออ ว่าไอ้ overheat overheat เราก็เห็นมาค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ แต่บอกเพื่อนๆนิดนึงแล้วกัน คนไหนที่ไม่ได้อยู่ในสายวงการคอมพิวเตอร์เลย หรือว่า อ่า เพิ่งมาอยู่ในสาย อ่า วงการคอนโซลในยุค PlayStation ห้า ก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้อาการ overheat เนี่ยมันก็คืออาการการระบายความร้อน นะครับ ของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล พี ห้า เนี่ยไม่ทันนะครับ เมื่อมันระบายความร้อนไม่ทันเนี่ยมันก็เกิดความร้อนสะสมในตัวเครื่องนะครับ พอความร้อนมันถึงจุดที่ตัวระบบ safety ของตัวเครื่อง PlayStation ห้า เขามีเอาไว้นะครับ ตัวเครื่องมันก็จะทำการ cool down ตัวเองก็คือทำการหยุดในการเล่นตัวเกมนั้นๆลงเลย นะครับ แล้วก็เหมือนกับ sleep mode ประมาณนั้นแหละนะครับ ปิดปุ๊บนะครับ แล้วรอจนกว่าตัวเครื่องนั้นอุณหภูมิจะปกติ เพื่อนๆก็จะสามารถเปิดเล่นตัวเกมต่อได้ แต่เมื่อความร้อนสูงขึ้นเข้าไปถึงจุดที่มันไม่สามารถจะไปต่อได้ มันก็จะปิดตัวเองลงอีก อ่า ก็เรียกว่ามันสร้างความรำคาญนะครับ สุดท้ายก็ต้องซ่อมแซมนะครับ ซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะ ว่าตัวเครื่อง PlayStation ห้า ทุกๆเครื่องนะครับ มันก็จะต้องถึงรอบในเรื่องของการ maintenance กันอยู่แล้วนะครับ จะช้าหรือเร็วเพียงเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ว่าจะอยู่กับคุณเนี่ยไปตลอดชั่วจนถึงยุคเจนของ พี หก ออกนะ มันอยู่ที่ว่ามันจะมาช้ามาเร็วแค่นั้นเอง นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้แหละผมเองก็อยากจะเอามา บอกกล่าวเพื่อนๆเอง กันอีกสักนิดแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ เพราะบางคนไปเห็นราคาขายเครื่อง พี ห้า ตัวรุ่นอ้วนนะครับ โอ้โห หมดประกันแล้ว แต่ราคาดีจังเลยนะครับ มิจฉาชีพหรือเปล่า มิจจี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ ก็ขายจริงนี่นะครับ แต่อาจจะ มีอะไรแอบแฝงอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าหากเจอคนขายนะครับที่มีความรับผิดชอบนะครับถ้าเขาบอกว่าอ๋อผมเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับพี่อ่าพี่ถือว่าโชคดีมากได้เครื่องผมไปผมเพิ่งเปลี่ยนตัวซิลิโคนใหม่นะครับตัวลิควิดเมทงเมทัลใหม่นะครับพี่อยู่ไปต่อได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากผู้ขายเองเกิดเขาไม่รู้อ่ะใช่ไหมครับเล่นเล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะครับก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมแล้วนะครับไป Nintendo Switch สอง หรือว่าไปทางฝั่ง พี ซี ใช่ไหมครับตรงส่วนนี้แหละเพื่อนๆเองที่เป็นผู้ซื้อถ้าหากมีความรู้ตรงส่วนนี้สักนิดก็อาจจะต้องลองถามนะครับกับทางฝั่งผู้ขายนะครับว่าเฮ้ยพี่ มีอาการลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเพราะตัวเครื่องของพี่นั้นมันก็หมดประกันมานานแล้วนะแต่ถ้ามีประกันอยู่โอเคไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าหมดประกันมานานแล้วนี่แหละนะครับ พี่ได้เช็ค maintenance ตรงส่วนนี้หรือเปล่าถ้าเขาบอกว่าอ๋อมันก็ยังใช้ได้ปกตินี่ก็เล่นเกมตัวอื่นก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น อืม ไอ้ตรงนี้แหละเพื่อนๆอาจจะก็จะอาจจะต้องคุยกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่า ผมซื้อนะแต่ว่าถ้าหาก ผมไปเล่นตัวเกม นะครับที่ ส่งผลทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันเกิดอาการ overheat เกิดขึ้นแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ย ก็ ช่วย ลดราคาลงไปอีกหน่อยได้ไหม นะครับอืมเพราะยังไงอ่ะผมเองก็จะต้อง ไปทำการ maintenance หรือว่าเสียค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน อะไรประมาณนั้น อ่าซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะครับผมเองก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าไอ้ตัวสารต่างๆที่นำพาความร้อนบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ย มันก็จะเสื่อม นะครับลดน้อยถอยลงหรือว่าประสิทธิภาพ นะครับมันก็จะ ลดไปตามกาลเวลาหรือว่าการใช้งาน อยู่แล้ว นะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับเป็นเรื่องปกติและก็ไม่ใช่มีแค่เฉพาะบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า เท่านั้นนะบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวอื่นๆก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Xbox Series นะครับก็เกิดขึ้นได้ นะครับอืม ซึ่งตรงนี้แหละมันก็มาประจวบกับในช่วงเวลานี้ที่มีคนเนี่ยเกิดอาการลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะ นะครับอืมเพราะผมก็เอามาโยงนะครับว่าเออทำไมช่วงนี้คนพูดหรือว่าคนเข้ามาซ่อมกับอาการนี้ หนักอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับจากที่เห็นเห็นมาสักประมาณสัก อ่า เกือบเกือบจะครึ่งปีที่แล้วนะครับเออมา มาในวันนี้เออมันกลับมาอีกแล้ว ผมก็เลยมานึกถึงตัวเกมนี้ Death Stranding ภาคที่สอง On the Beach นะครับเพราะอะไรล่ะเพื่อนๆก็เพราะตัวเกมนี้เป็นตัวเกมที่มีภาพกราฟิก ที่จัดจ้านมากจริงๆเรียกว่าสวยสดงดงามเลยแหละนะครับไม่ว่าใครที่ใช้ตัวเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับจะราคาหลักแสนนะครับการ์ดจอตัวท็อปท็อป นะครับถ้ามาเห็นตัวภาพกราฟิกอาจจะต้องเหลียวหลังมองเลยว่าฮะ มันเป็นตัวเกมที่อยู่บนตัวเครื่อง PlayStation ห้า ที่ราคามือสองไม่ถึงหมื่นเนี่ยนะ มันทำได้เหรอ ใช่ไหม เออ มันทำได้นะครับ และตัวเกม Death Stranding ภาคที่สองนี้ เมื่อกราฟิกมันจัดแบบนี้ การบริโภคพลังงานก็ต้องสูงเป็นธรรมดา ใช่ไหมครับ และไม่ใช่สูงเพียงแค่บางช่วงเวลาอีกนะเพื่อนๆ เรียกว่ามันอาจจะสูงแทบจะทุกช่วงเวลาที่เพื่อนๆเล่นเลยก็ว่าได้ เพราะอะไรล่ะ นั่นก็เพราะว่าตัวภาพกราฟิก หรือว่าตัวเป็นตัว Object วัตถุต่างๆ หรือจะเป็นตัวสภาพแวดล้อมของตัวเกมนี้ โอ้โห เรียกว่ามันเรียลไทม์นะครับ มัน มันใช้หลักฟิสิกส์หรือว่าหลักของตัวการออกแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง มันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของตัวเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยก็จะต้องมีการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าหากระบบระบายความร้อนไม่มีประสิทธิภาพที่ดีพอ หรือว่าทิศทางลมของเพื่อนๆนะครับ วางอยู่ในจุดตำแหน่งที่ไม่ดีพอนะครับ ไออาการ overheat เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลย ซึ่งก็เรียกว่ามันวนกลับมาอีกแล้วนะ เรียกว่าตอนที่เกมอย่าง Black Myth Wukong ออก ช่วงนั้นก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะเจออาการแบบนี้เหมือนกันนะครับ พอ Death Stranding ภาคที่สองออก อ่า มันมากันอีกแล้ว <laughs> อืม พอมันมาแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่ามันก็ไม่รอดแล้วล่ะนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวเช็ค ตัวเช็คได้เลยนะครับ ว่าเฮ้ยตัวประสิทธิภาพของการระบายความร้อนเนี่ยของตัว PlayStation ห้า เครื่องนั้นๆเนี่ยมันยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆอีกนะว่าไอ้เรื่องของตัวการ overheat เนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้ไปแจ็คพอตที่ตัวสารนำความร้อนเสมอไป มันอาจจะไปอยู่ตรงจุดอย่างเช่นตัวพัดลมนะครับ หรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆที่ไปบังทิศทางลมในช่วงเวลานั้นนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าคนที่เกิดขึ้นอาการ overheat เกิดขึ้นบนตัว PlayStation ห้า นะครับ ส่วนมากจะไม่ได้ส่งมือถึงช่างก่อน ก็จะทำการแก้ไขกันเองก่อนเท่าที่จะทำได้นะครับ อย่างเช่นน้องคนนี้ที่มาที่ร้านวินนี่นะครับ ที่ห้างเมกาพลาซ่า ก็เรียกว่าเขาทำการเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการทำความสะอาดของตัวพัดลมนะครับ ว่าเออไอตัวพัดลมเนี่ยมันมีฝุ่นสกปรกเนี่ยไปบังไหมทำให้การหมุนของตัวพัดลมเนี่ยมันดูแล้วรอบมันไม่ได้นะครับ หรือดีไม่ดีนะครับ ตัวใบพัดเนี่ยอาจจะหักเกิดขึ้นนะครับอ่าทำให้ความเร็วรอบเนี่ยมันไม่ได้มีประสิทธิภาพที่สูง มันก็เลยส่งผลทำให้เกิดอาการ overheat ตรงส่วนนี้เกิดขึ้นได้ แต่ยังไงก็เหอะนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเช็คแล้วว่ามันเจอจริงกับอาการนี้นะครับ ก็ส่งมือถึงช่างที่มีประสบการณ์ดีที่สุดนะครับ ถ้าไม่ได้มีความรู้นะครับ หรือไม่สามารถที่จะรับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นได้ อันนี้แหละก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเอามาพูดคุย ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันในเวลานี้สำหรับคนที่เห็นของถูกบางครั้งเฮ้ย เอาดีไหมเอาดีไหม นะครับก็อย่าลืมนะครับว่าเอาพอซื้อไปแล้วเนี่ย <laughs> เจออาการ overheat ก็ต้องไปเสียในเรื่องของตัวค่า maintenance ตรงส่วนนี้อีกนะครับเป็นหลักพันอะไรก็ว่าไป อืม ก็โอเคครับในตัวคลิปนี้ ก็มาพูดคุยอัปเดตให้เพื่อนๆกับการเลือกซื้อ PlayStation ห้า มือสองในช่วงเวลานี้ นะครับก็ดูกันดีๆแล้วกันนะครับก็พยายามที่จะ สอบถามข้อมูลนะครับจากทางฝั่ง ผู้ขายเนี่ยให้ได้มากที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็ขอประกันใจเอาไว้นิดนึงนะครับแล้วก็หาตัวเกมนะครับยืมพงยืมเพื่อนมาก่อนก็ได้นะครับว่า ขอมาเทสตัวเกมก่อนโดยเฉพาะตัวเกมที่มีภาพกราฟิกจัดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง Black Myth Wukong นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นเกมล่าสุดเนี่ยอย่าง Death Stranding ภาคที่สอง นะครับก็ลองดูกันดูได้ ก็นี่แหละเป็นตัวข้อมูลที่เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆกันในตัวคลิปนี้กับค่ำคืนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวชิ้นใดนะครับเข้ามาติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะครับเพราะผมเองลงพื้นที่นะครับไปที่ทางห้างเมกาพลาซ่าบ่อยอยู่แล้วนะครับจะมีช่างมากฝีมือมากประสบการณ์ก็เรียกว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยละนะครับในด้านวงการวิดีโอเกม นะครับอาการไหนที่มันซ่อมยากซ่อมเย็นก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้ นะครับผมเองก็จะทิ้งตัวลงตัวไลน์ในใต้ description เอาไว้อยู่แล้ว นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ